เราอะอยู่ดีๆก็มีความเชื่อมั่นว่าเราเขียนยันได้
ไม่เคยเขียน ไม่เคยวาด
จากภาพยันที่ น้องๆเห็นเนี่ย
ครับ
ไม่มีสอนในมหาลัยแน่นอน
อาจารย์ได้วิชามาโดยที่อาจารย์เป็นเรื่องอาจจะได้มาจากใดๆไม่ทราบ
ครับ
แต่คนที่ได้ยันไปมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างครับอาจารย์
อาจารย์เนี่ยคือนักธุรกิจ เริ่มต้นเขียนผืนแรกก็คนข้างๆนี่แหละ ถ้าพวกเราอยู่ข้างๆก็ต้องได้ไปก่อน
โอ้โห
แล้วทุกคน มีชีวิตที่เปลี่ยน อย่างนี้เลยแต่ละคนมันพลิกทุกคนเลย
ครับ
อืม
ทุกคนเลยที่ได้ยันแปลกไหม
ณวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ
ครับ
อาจารย์เขียนยันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
6 ปี
อาจารย์เขียนยันไปทั้งหมดประมาณกี่ภาพนะครับ
หลายหมื่น
หลายหมื่นคน
หลายหมื่นหลายหมื่นอาจจะเกือบแสน
แล้วก็ผ้ายันอาจารย์เนี่ยราคาสูงสุดแล้วก็ผืนที่ใหญ่ที่สุดคือ5เมตรก็คือราคาอยู่ที่100ล้านบาท
100 ล้านบาท
100 ล้าน
ใช่ค่ะ
5 ล้านมี15 ล้านมีคนบูชา
มีอีกแล้ว
พอบอกได้ว่าใคร
Exclusive มากๆค่ะ
นักธุรกิจมาที่เยอะไหม
เยอะค่ะ
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kong Story ครับวันนี้ครับวันนี้กับแคมเปญมูยังไงให้ถึง100 ล้านครับผมก้องครับ
ผมฟิลครับ วันนี้เรียกได้ว่าเราตระเวนมาทั่วไทยอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่สำนักของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา Mahayanruay นะครับ มียันราคาตั้งแต่ 5,000 ถึง 100 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นความลับของนักธุรกิจ แล้วก็เป็นสิ่งที่นักธุรกิจทั่วฟ้าเมืองไทยอยากจะได้ครับพี่ก้อง
ครับหากคุณเชื่อว่านี่คือศรัทธาหากคุณเชื่อว่านี่คือกำลังใจบางคนมองว่าเป็นเรื่องงมงายมีเพียงคุณครับผู้ที่เป็นผู้พิสูจน์ครับของเรื่องเหล่านี้ครับไปพบกับอาจารย์ครับกับยันที่นักธุรกิจทั่วประเทศต่างอยากได้และต้องการครอบครองครับ
ครับ
พี่พัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
นี่พามาเจอเลขา
อ๋อ เลขาอาจารย์
ของอาจารย์ไพโรจน์
วันนี้ให้พี่พัดพาทัวร์ได้ไหมครับว่าแต่ละยันมีกี่ไซส์ยังไงบ้างครับ
ได้ ได้ค่ะ
รูปนี้ ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้นะคะจะผืนนะคะจะขนาด2เมตรคูณ2เมตรเลย
5 ล้าน
ล้านบาท
ใช่ค่ะ
5 ล้านบาท
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มีราคาตั้งอยู่จริง มีคนบูชาจริงมีคนซื้อจริงไหม
มีคนบูชาเนี่ย มากกว่านี้ราคามากกว่านี้ด้วยค่ะ
มากกว่านี้ก็มี
เอาแพงกว่านี้นี่กี่บาทนะ
ใช่ค่ะ ประมาณ15-20ล้านก็มีคนบูชาแล้ว
ตอนนี้มีไหมครับ
5 ล้าน
มีค่ะปัจจุบันนี้มี
พาไปชมได้ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ผ้ายันอาจารย์เนี่ยราคาสูงสุดแล้วก็ผืนที่ใหญ่ที่สุดคือ5เมตรก็คือราคาอยู่ที่100ล้านบาท
100 ล้านบาท
100 ล้าน
ใช่ค่ะ
5 ล้านมี15 ล้านมีคนบูชา
มีอีกแล้ว
พอบอกได้ว่าใคร พอบอกได้
Exclusive มากๆค่ะ
นักธุรกิจมาที่เยอะไหม
เยอะค่ะ
เล็กลงมาเล็กนึง
ค่ะ
อยู่ที่
ก็ตามราคาเลยค่ะ 5,000 กว่า
ครับ
5,198 บาทนะครับ
อันนี้ 5,045 ล้านขอดูใหญ่สุดได้ไหมเผอิญพาเสียเข้ามา
อ่า ไปได้ไหมครับ
พาเสียเข้ามา
เดี๋ยววันนี้เหมาเลยครับ
ขอแบบใหญ่ๆ
100 ล้านเลยไหมคะ
100 ล้านเลยครับ
100 ล้านแล้วเหรอ
ด้านหน้าเลยค่ะ
เรากำลังจะเห็นผ้ายันผืนละ100 ล้านบาทด้วยกันแล้วนะครับ
โอ้
ท่านปูกับพื้นแล้วก็ใช้คุกเข่าอะค่ะ
ครับ
เขียนจากวงข้างในอะค่ะ
วงข้างใน
ถอยหลังออกมา
ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะคุกเข่าแล้วก็เขียนถ้าเขียนมือซ้ายคุกเข่าแล้วก็เขียนถอยหลังออก
โอ้แล้วยัง
ตามวง
สวยกลมเป๊ะ ตามความเชื่อตามพุทธคุณครับผู้ที่ครอบครองยันนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหก็ เราก็เห็นกันอยู่นะคะว่าอักขระเนี่ยเป็นพุทธคุณเนี่ยสูงสูงทั้งนั้นความหมายที่ดีนะคะนะโมพุทธายะบารมีสูงสุดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะถอดความเป็นความหมายที่ดีฉะนั้นอักขระเหล่านี้ถ้าอยู่ในดวงชะตาเนี่ยแน่นอนว่าส่งเสริมให้เราเนี่ยวาสนาหรือว่าเป็นมงคลชีวิตนะคะ
อืม
อาจารย์ไพโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาทราบมาว่าถ้าอยากได้ยันของดีให้มาที่นี่ศาสตร์ยันของอาจารย์ไพโรจน์คืออะไรครับ
เริ่มต้นเนี่ยคือย้อนหลังไปเมื่อปีพ.ศ. 2555
ครับ
อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตก็มาซื้อที่ตรงนี้นะแถวดอนเมืองเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ติดถนนวิภาวดีตรงนี้3 ไร่กว่า บังเอิญในที่นี้มันมีทั้งต้นโพต้นไทร ซึ่งอยู่รวมกัน
ครับ
จริงๆมีต้นสาระอีกต้นหนึ่งนะ
ครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กันห่างกันไม่เกิน10 เมตร ทีนี้เจ้าของที่ที่จะขายให้เนี่ยเขาบอกว่า ขออย่าให้ตัดได้ไหมเขาจะขายให้สัญญากับตัวเองท่านพูดประกาศไปทั่วแล้วว่าอายุ45จะปลดเกษียณตัวเอง เพราะทุกอย่างมีครบหมดแล้วใช้ชีวิตแบบ ที่ ไลฟ์โค้ชเขาคุยกันนะ
Financial Freedom
อ่า
ก็คือ
Time Freedom Financial Freedom
ใช้เวลาอย่างเต็มที่อยากกินอาหารอะไรไปหากินอยากทำอะไรทำอยากนอนนอนอยากเที่ยวเที่ยว
ครับ
ตีกอล์ฟทุกวันในระหว่างที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยก็นอนกลางวัน
ครับ
นอนดูทีวี แล้วก็เผลอหลับไปมีพระมาเข้าฝัน
อืม
เข้าฝัน4 ปีกว่า
ครับ
ปีแรกๆเนี่ยก็เข้าฝันไม่กี่ครั้งหรอกแต่แปลกตรงที่องค์เดิม และเรื่องราวมันร้อยเรียงเหมือนต่อกันเป็นซีรีส์
ครับ
ในความฝันหรือในหลายๆคนก็อาจจะบอกว่านั่นคือนิมิตเขามาบอกอาจารย์ว่าอะไรครับ
นี่ เขามาบอกให้ไปครอบครู
บอกให้ไปครอบครู
แล้วก็จะมี เหมือนกับตอนเราฝันมันมีเหมือนตัวอักขระเลขยันต์ บางครั้งนะไม่ได้ทุกครั้งวิ่งก่อนที่จะฝันครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
อาจารย์เนี่ยได้นั่งคุยกับน้องๆที่เป็นหัวหน้าเซลล์น้องๆเหล่านี้เขาจะไป ประชุมสัมมนาต่างจังหวัดกันเนี่ยเกือบทุกเสาร์อาทิตย์เพราะนั้นเขาก็ต้องไปนอนตามโรงแรมต่างๆรีสอร์ทต่างๆแล้วเขาก็เล่าเรื่องผีไปนอนทับที่ท่าอะไรก็เล่ากันไปแต่เขาเล่าทุกคนนะตามประเพณีเราก็ต้องเล่าสักเรื่อง
อืม
ไม่มีเรื่องอะไรเราก็เล่าเรื่องฝันนี่แหละแล้วก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่า ถามชื่อหน่อยสิ เรายังไม่รู้จักชื่อท่านเราก็รู้สึกในใจว่า
ครับ
ใช่วันนั้นน่ะฝันเยอะแล้วก็ท่านก็บอกไปครอบครูเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ต้องไปครอบครูเพราะว่าท่านก่อนที่เราจะตื่นจากฝันเนี่ยท่านบอกว่า ไหนว่าจะถามชื่อเรา
โอ้โห
โอ้โห
เออ
แล้วอาจารย์ถามไหมครับ
นี่แหละเป็นนี่คือเหตุ จำไม่ได้ว่าเราถามหรือว่าท่านบอกเลยแล้วท่านก็บอกว่า ท่านชื่อพระอาจารย์ธรรมโชติไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต พระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยเดิมได้ยินแค่เพลงเท่านั้นเอง
ครับ
พระอาจารย์ธรรมโชติใช่แต่พื้นเพเดิมเนี่ยอาจารย์เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว
คาราบาว
อ๋อ
แล้วเรื่อง ของหัวใจเนี่ย ชอบพระสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยโอ้โหอาจารย์เนี่ยเช่ามาเยอะมากไป ทำตามที่ท่านบอก
ท่านบอกว่า
ไปครอบครูก็ไปครอบครู แล้วก็ครอบครูเสร็จ
ครับ
ขอความรู้101ครับไปครอบครูคืออะไรครับอาจารย์
ครับ ไปครอบครูก็เขาบอกไปครอบครูก็ทำยังไงก็เขาให้ทำอะไรก็ทำตามเขา
แล้วเขาบอกมาให้ไปที่ไหน
ไม่ได้บอก
เขาบอกให้ไปครอบครูเฉย
ใช่แต่ตามประวัติของพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยเราอยากเดินตามให้เป๊ะเลย
ครับ
ประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ยท่านเนี่ยมีครูเป็นพระอาจารย์เขมรเขียนยันต์
อืม
ชื่อพระอาจารย์เขื่อนเพชรนี่ตามตำราเลยนะ
ครับ
จากใน Google ไปค้นก็เป็นอย่างนี้ไปที่วัดเขานางบวชที่จังหวัดสุพรรณวัดที่ท่านจำอยู่ ประวัติก็เป็นอย่างนี้
วันแรกไปแบบไม่รู้เรื่องไปที่วัดนั้นความ
อืม
ใช่
รู้สึกที่เข้าไปสู่วัดนั้นเป็นไงครับ
นี่ก็เกิดเรื่องประหลาด ตอนไปเนี่ยไปด้วยกันรถ2 คันไปถึงวัดปุ๊บรถจอดในวัด มันอยู่ยอดเขานะ
ครับ
รถจะจอดได้มันไม่เกิน10 คัน เพราะบริเวณไม่กว้างมาก จอดปุ๊บเดินลงไปประมาณ19ก็ถึงกุฏิพระแหละเราไปจากกรุงเทพ2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมง เข้าห้องน้ำกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปคุยหลวงพ่อแล้ว ต้องมาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเพราะคนยังเยอะอยู่
ครับ
รถจอดอยู่หน้าวัด 4-5 คันรถเราอีก2 คัน ไปเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยประมาณสัก10 กว่านาทีเนี่ยเสร็จเรียบร้อยลมพัดเย็นเย็นยอดเขาวิวสวยหลังจากตรงนั้นเราก็เดินออกมาหน้าวัด ซึ่งจากห้องน้ำมาหน้าวัดเนี่ยไม่เกิน50 เมตรเพราะมันไม่ได้กว้างมาก
ครับ
ไม่มีคน ไม่มีพระรถที่มีอยู่ทั้งหายไปหมดเลย
จากที่ตอนแรกมีรถได้เยอะ
มีคนเยอะด้วย
แล้วเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นครับอาจารย์ตอนนั้น
มีพระด้วย ก็ไม่มีใครอยู่เลยก็เดินดูทั่ววัดเลย ลงไปในถ้ำที่เขาว่าหลวงพ่อพระอาจารย์ธรรมโชติตอนนั้นเวลาหลบข้าศึกก็จะลงไปในถ้ำอยู่ที่นั่นประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมงไม่มีคนไม่มีพระไม่มีใครเลย ทั้งวัดเรา อิสระมากเหมือนท่านเปิดทางให้
และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับต่อความเชื่อของเรา
ก็กลับมา ก็มานั่งเขียน ยัน
ครับ
หลังจากไปครอบครูเสร็จแล้วไปที่วัดนู้นแล้วก็มานี่
ครับ
ก็มานั่งเขียนกัน
แล้วเขียนตอนนั้นอาจารย์ได้เริ่มเรียนเขียนยันหรือว่ายังไงยังครับ
หลังจากครอบครูมันเกิดเรื่องแปลกอย่างนี้เราอ่ะอยู่ดีๆก็มีความเชื่อมั่นว่าเราเขียนยันได้
เคยเขียนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
วาดรูปมาก่อนไหมครับ
วาดรูปก็วาดรูปอะไรดีวะก็คือก็เหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปและอาจารย์เนี่ยเรียนสายพละ
ครับ
อยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิไล
ไม่เคยเขียนไม่เคยวาด ไม่เคยสัมผัสเรื่องนี้
จากภาพ ยันที่ น้องๆเห็นเนี่ย
ครับ
ไม่มีสอนในมหาลัยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเพาะช่างไม่ว่าจะเป็นศิลปากรไม่มีใครสอนแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้
ครับ
ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นมาหลังจากเราไปครอบครู แล้วในฝันบอกให้เราเขียนยัน
ครับ
แล้วยันดันออกมาเป็นรูปนี้เหมือนศิลปะ
รูปแรกที่เขียนเป็นยันอะไรครับอาจารย์
นี่คือไซส์ใหญ่ที่เขียนผืนแรก
อยู่ดีๆไม่เคยวาดได้ภาพนี้เลย
ใช่
โอ้โห
ภาพนี้ตามความเชื่อตามศาสตร์หลังจากเขียนมาแล้ว
ครับ
เขาคือยันอะไรครับ
เป็นมหายันสิบทิศ
มหายันสิบทิศ
มหายันสิบทิศ
ใช่มหายันสิบทิศคือไปทำมาหากินที่ไหนก็รวยสิบทิศเพราะอาจารย์เนี่ยใช้พระคาถาทั้งหมด9พระคาถาด้วยกัน
ครับ
ซึ่งเน้นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภ ความรักเมตตาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยให้พ้นจากอันตราย
แล้วแต่ละคนก็จะมียันที่แตกต่างกันออกไปประจำตัวของแต่ละคนอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ละคนเนี่ยเพียงแค่ส่งวันเดือนปีเกิดมา แล้วบอกว่าเกิดกลางวันกลางคืนมันก็จะ เขียนไปตามแต่ละคนเลย
ครับงั้นยันของอาจารย์ไพโรจน์ครับที่มี
ครับ
ลักษณะดังต่อไปนี้ครับ
ครับ
มีคำพูดอะไรอยู่ในนั้นบ้างมีภาษาอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาบาลีเป็นหัวใจยันเขาเรียกว่าหัวใจพระคาถาต่างๆ
มีคาถาอะไรอยู่ในนั้นนะครับ ครับ
9พระคาถานะโมพุทธายะ
ครับ
นะมะอาอุ อิสวาสุอสังวิสุโลปุสะภุพะนะมะพะทะ นะชาลีติ พุทธังสังมิ สุนะโมโล เห็นไหม
ครับ
แล้วก็นะโมทยะคือทั้งหมด9พระคาถาด้วยกัน
อาจารย์ได้วิชามาโดยที่อาจารย์เป็นเรื่องอาจจะได้มาจากใดๆไม่ทราบ
ครับ
แต่คนที่ได้ยันไป ตามประสบการณ์ที่เขาได้ไปในหลายๆปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างครับอาจารย์
ครับ อาจารย์เนี่ยคือนักธุรกิจ เริ่มต้นเขียนผืนแรกก็คนข้างๆนี่แหละ ถ้าพวกเราอยู่ข้างๆก็ต้องได้ไปก่อน
โอ้โห
คนที่ได้ไปคือคนที่อยู่รอบข้างอาจารย์
ครับ
แล้วทุกคน มีชีวิตที่เปลี่ยน อย่างนี้เลยแต่ละคนมันพลิกทุกคนเลย
ครับ
อืม
ทุกคนเลยที่ได้ยันแปลกไหมครับ
ตามความเชื่อของโบราณกาลยัน นำสิริมงคลใดมาแก่ผู้ครอบครองครับ
แค่มียันก็เป็นสิริมงคลกับทุกคนแหละอาจารย์เติบโตมาเนี่ยก็เห็นยันแหละ อยู่ตามบ้านแล้วก็เชื่อว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราควรจะกราบไหว้บูชาและอธิษฐานจิตขอ
ครับ
ถ้าเราปฏิบัติตนดีเราก็จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่เราขอก็เป็นที่พึ่งทางใจ สำหรับคนที่ มีที่พึ่งทางใจอยู่แล้วบางคนมีพระเครื่องดีๆ ก็เอาไว้อธิษฐานจิต ก็ดีอยู่แล้วบางคนใช้พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณมาห้อยคอเขามีที่พึ่งทางใจอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องมียัน เขามีอยู่แล้ว
อืม
ครับ
เห็นไหมบางคนนับถือเจ้าแม่กวนอิมบางคนนับถือองค์เทพต่างๆแล้วเขาประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับ
ก็นับถือไปไม่จำเป็นต้องมาบูชามหายันรวยของอาจารย์
ณวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ
ครับ
อาจารย์เขียนยันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
6 ปี
6 ปีอาจารย์เขียนยันมาทั้งหมดประมาณกี่ภาพนะครับ
โอ้โห เยอะ ไม่ได้จดไม่ได้จำ
ครับ
เยอะแล้วกัน
ณวันนี้ใช้คำว่าลูกศิษย์ลูกหาได้ไหมครับที่ครอบครองยันของอาจารย์เนี่ยมีประมาณกี่คนครับอาจารย์
ใช่ ใช่เยอะ หลายหมื่น
หลาย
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 หมื่นคน
หมื่น
หมื่นหลายหมื่นอาจจะเกือบแสน
เกือบแสนคน
ใช่ อย่างยันผืนนี้เนี่ยคือผืนแรกที่เขียนไซส์ใหญ่สุด คือน้องคนหนึ่งที่เป็น เลขาอาจารย์เป็นเด็กขับรถอาจารย์ ใส่รองเท้าหัวเปิดอ่ะเงินเดือน 18,000มีลูก2
ครับ ครับ
คนเมีย แล้วมันจะพอไหม มันก็พอดีที่มันจะต้องใช้
ครับ
ไม่มีวันรวยเลยยาก
หลังจากนั้น
เนี่ย6 ปีมาเนี่ย รวยแบบ รวยอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงรวยมากอ่ะ
จากรองเท้าหัวเปิด
อืม
ใช่
ยันอาจารย์ไพโรจน์ผืนละเท่าไหร่นะครับ
มีตั้งแต่หลักพันยันหลักร้อยล้าน
100 ล้าน
ร้อยล้าน
ใช่
ขอ เรียนรู้ยัน100 ล้านได้ไหมครับอาจารย์
ครับเป็นมีผืนเดียวที่เขียน ไว้เป็นเขาเรียกว่าทิ้งไว้
มีอักขระใดๆมีความสวยงามเพียงใด
มี 9พระคาถา
คือ
นะโมพุทธายะนะมะอาอุอิสวาสุอสังวิสุโลกุสาภะนะมาปะทะนะชาลีติอุอากาสะพุทธังสังมิสุนะโมโล9พระคาถา
ครับถ้าเป็นผม
ครับ
อาจารย์แนะนำลายไหนดีครับ
จะให้เขียนให้เลยไหม
โอ้ย
เอาไหม
เอาเขียนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์ เอาแบบ
ก็ได้ยันไปจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง
ไม่อาจารย์ต้องขอแบบให้แบบมีศรัทธากับมัน
อยากเน้นเรื่องอะไรอาจารย์จะใส่พระคาถานั้นให้
การเงิน
การเงินก็อุอากาสะ
ความรัก
ความรักก็ อิสวาสุ
เดี๋ยวเว้นรักกับครอบครัวและภรรยาเดี๋ยวเผื่อเมียดูอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
ไม่เอามหาเสน่ห์
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> แล้วก็
การค้าเราเป็นคนตั้งใจทำงาน ฮะ
เน้นโชคลาภด้วยนะการค้าเนี่ยเผื่อแบบรายใหญ่เข้ามานะณชาลีติ
ณชาลี ด้วยความเคารพของอาจารย์
ครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับ
อันนี้มีความหมายด้วยอะไรบ้างครับ
ครบแล้วล่ะ
ฮะ
แค่มีนะโมทายะใหญ่นี่ก็ถือว่าครบแล้ว
ครับ
ใช่แล้วแต่ละอย่างที่ขอมาไม่ว่าจะเน้นเรื่องการงานการเงินก็อยู่ในนี้ครบแล้ว
ครับผมก็ขอมอบสิ่งอันนี้ก็ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าผมสักการะเมื่อใดก็ขอให้กุศลครั้งนี้อิทธิฤทธิ์ครั้งนี้พุทธคุณครั้งนี้สู่เพื่อนๆโดยทั่วกันครับ
ครับ ครับ
กราบขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับรวยๆเฮงๆทุกัท่านครับ
ขอบคุณคร บ